สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ เปิดที่ .xc workspace นะครับ วันนี้ขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง เรามาทำอันนี้ดีกว่าเสริมอันนี้ให้นะครับ push notification เพราะว่าเรา ใช้ Firebase อยู่แล้ว วันนี้จะมาบอกเรื่องถึงการที่จะทำ push notification โดยใช้ Firebase นะครับ เราก็ไปที่ Safari ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ firebase.google.com เนื่องจากเราทำโปรเจกต์ Chitchat ไว้แล้ว เราก็เลยจะใช้โปรเจกต์ตัวนี้ในการ สอน push notification เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ไปทำเริ่มใหม่นะครับ ไปทำตัว โปรเจกต์ Chitchat มาก่อน หรือว่าโปรเจกต์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ อันนี้ผมมีแล้ว เราทำกันมาเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ go to console นะครับ แล้วก็ไปที่ Chitchat นะโปรเจกต์ Chitchat ถ้าใครไม่มีก็ไปสร้างซะนะครับ พอไปที่โปรเจกต์ Chitchat แล้วเนี่ย notification ตัวเนี้ยก่อนที่เราจะใช้นะครับ เราต้องจัดการ register มันก่อน ก็ไปที่ตัว setting ตัวนี้ แล้วก็ project setting นะครับ ชื่อโปรเจกต์อยู่ที่ bundle ID เป็นตัวนี้จะตรงกับ co.th.itechsoftware.chitchat นะครับ จะตรงกับตรงนี้ ไปที่กดไปที่โปรเจกต์เรานะครับ ข้างบน แล้วก็เลื่อนไปที่ตรงนี้นะครับ ข้างบน นะถ้าใครยังอยู่ที่ตรงโปรเจกต์เนี่ย ที่มันมีตรง info กับ building เห็นไหมครับ เราก็เปลี่ยนจาก chitchat project มาเป็น target แทน นะจะเห็น general ตัวนี้นะครับ bundle identifier ก็คือตัวนี้อันเดียวกันเห็นไหมครับ co.th.itechsoftware.chitchat นี่นะครับ ถ้าใครเป็นตัวอื่นก็จะตรงกัน จากนั้น เราก็ต้องไปที่ developer ไปเปิด Safari ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไว้หลาย ๆ หน้าเลย แล้วก็ไปที่ developer.apple.com นะครับ จากนั้นก็ไปที่ account ถ้าใครยังไม่เคยเข้ามาเนี่ย มันจะถาม username อีเมลนะครับ แล้วก็ password เราก็ใส่อีเมลแล้วก็ password ใน account ของ Apple ของเรานะครับ เข้ามา แล้วเราก็ไปที่ certificate ตัวนี้ identifier and profiles นะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราต้องสร้างแอป ID ก่อน ก็ไปที่ identifiers แล้วก็ add ID ตัวนี้นะครับ แล้วก็ add เข้ามากดเลขบวกตรงข้างบนนี้ <coughs> แล้วก็ตั้งชื่อ ผมก็ตั้งให้มันเหมือนกันนะครับ ว่าเป็น chit chat ส่วน bundle ID เนี่ยต้องใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวที่อยู่ในโปรเจกต์เรานะครับ แล้วก็ที่บอกตรงนี้ตรงแท็บ general แล้วก็นี่นะครับอย่าลืมเปลี่ยนถ้าใครไม่ออกมาเนี่ยเปลี่ยนไปตรง target ก่อนแล้วก็เลือก chit chat แล้วก็ไปที่ general นะครับ ตรง bundle identifier นะครับ bundle ID เนี่ย copy ตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่กลับมาที่ Safari เราตรง Apple Developer เนี่ยนะครับ ใส่ bundle ID ตรงนี้เข้าไปเรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ App Service เราก็ไปเลือก Push Notification นะอย่าลืมเช็คถูกนะครับ ไม่งั้นไม่ทำงาน เลือก Push Notification แล้วก็ Continue เสร็จแล้วเราก็ Register มันจะบอกว่า registration complete นะครับ เราก็ดัน เสร็จเราก็จะได้ Chitchat ออกมาเห็นไหมครับ เป็น <coughs> แอป ID Chitchat ขึ้นมา จากนั้นเราก็ไปที่ development นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม certificate ให้มัน แล้วก็บวก กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Apple Push Notification Service SSL ตัวนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็ continue แล้วก็เลือก App ID ตัวนี้เลือกเป็นตัวที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็คือ dot chitchat นะครับ ข้างหลังเป็น dot chitchat เลือกให้ถูกนะครับ อันนี้แล้วเราก็ continue นะเราก็จะได้ตัวนี้ละ เห็นไหมครับ ตัว certificate ก็กด continue ไปนะครับ พอถึงตรงนี้เราต้องอัปโหลด CSR ไฟล์นะครับ ซึ่งเราต้องไปสร้างมันขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีสร้างเนี่ยเราเข้าไปที่กดที่คีย์บอร์ด กด Command Space Bar นะครับ หรือว่ากดที่ Search ตัวนี้ก็ได้เห็นไหมครับ เพื่อเอา Spotlight Search ขึ้นมา แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Keychain มันจะขึ้นมานะครับ Keychain Access ตัวนี้นะแล้วก็เลือกเปิด Keychain Access ขึ้นมา แล้วก็ไปที่เมนูข้างบนนะครับ Keychain Access แล้วก็ไปที่ Certificate Assistant แล้วก็ไปที่ Request a Certificate from a Certificate Authority ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จเราก็ใส่อีเมล address ของเรานะครับ ที่เราได้ register ไว้กับ Apple เรานะครับ เป็น อะไรไม่รู้อะ ผมไม่อยากจะพิมพ์ อีเมลผมเข้าไปนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะมีอีเมลมาเยอะเกินไป <laughs> ก็ใส่เข้าไป ก็แล้วแต่นะครับ หรืออะไร at อะไรไม่รู้นะฮะ ที่เราใช้ register เข้าไป แล้วก็ CA email เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ save to disk แล้วก็เลือกที่ let me specify key pair information แล้วก็กด continue นะครับ พอกด continue แล้วเนี่ย เราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ก็ save ไว้ certificate เนี่ย save ไว้ใน desktop ก็ได้นะครับ แล้วก็กด save นะตรงนี้ก็ default ไปนะครับ แล้วก็เลือก continue นะแล้วก็ show in Finder จะเห็น เห็นไหมครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกด done ตรงนี้ จะเห็นว่า keychain เราก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ อ้าวเผลอตัวปิดมันไป เอาใหม่นะครับ ไป กด keychain เอามาใหม่ นะครับ ไปตรง Finder เรามีไหนเมื่อกี้นี้ หายไปไหนละ อ่ะ Finder ตัวนี้ Certificate ตัวเมื่อกี้เห็นไหมครับ ที่เราได้มานะครับ <coughs> พอได้ Certificate แล้วเนี่ย เราก็ได้ CSR ไฟล์นะครับ โทษทีครับ เราก็ไปที่กลับไปที่ใน Apple Developer เรา แล้วก็กด choose file แล้วก็เลือกตัว CSR ไฟล์เราที่เพิ่งได้มาเนี่ยครับ เลือกไป ดับเบิลคลิก แล้วก็ continue เรียบร้อยนะครับ พอ continue เสร็จเราก็จะได้ certificate ละ เราก็ดาวน์โหลด certificate มา กดดาวน์โหลด เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะไปโผล่ตรง ที่เราในโฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ได้ dot cert มา เราจะเอาวางไว้ในเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ จะได้อยู่ที่เดียวกัน สองอัน dot certificate มา คราวนี้เนี่ย เราก็ต้องรันตัว certificate นี้นะครับ ลองไปกลับไปที่ keychain เห็นไหมครับ ดูนะครับ ตอนนี้มี 4 อันอยู่ เราก็ดับเบิลคลิก ตัว certificate นี้ เนี่ยเพื่อ install มันนะครับ พอ install มันเสร็จปุ๊บ มันก็จะโผล่เข้ามาที่ใน keychain นี่เห็นไหมครับ เป็น Apple Development iOS Push Service นี่เห็นไหมครับ dot chitchat ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ done เรียบร้อย เดี๋ยวมาบอกให้ต่อไปว่าต้องทำยังไงนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itecsoftware.co.th หรือ facebook.com/itecsoftwareth หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้